สวัสดีครับ วันนี้ร้าน Deal Price Auto Shop ดี พี Auto Shop dot com ดี พี Auto Shop dot net จะมารีวิวชุด Smart Wi-Fi Disk นะครับ Smart Wi-Fi Disk นี้เป็นโซลูชันหนึ่งนะครับ ที่ช่วยเพิ่มพื้นที่จัดเก็บข้อมูลผ่านระบบ Wi-Fi Network นะครับ โดยเฉพาะมือถือรุ่นใหม่ๆของเราที่ไม่มีพื้นที่เพียงพอนะครับ ไม่ว่าจะซื้อ Galaxy เอส หก เอส เจ็ด Galaxy Note สี่ Note ห้า นะครับ อะไรพวกนี้ หรือแม้แต่ iPhone นะครับ จะไม่สามารถเพิ่ม Memory ได้ เราก็สามารถที่จะเอา Hard Disk นะครับ มาเสียบเข้ากล่องตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะเพิ่มพื้นที่ในการจัดเก็บไฟล์นะครับ และอีกอย่างคือจะสามารถที่จะสตรีมมิ่งภาพยนตร์วิดีโอเพลงต่างๆ จากตัวฮาร์ดดิสก์ของเราเนี่ยเข้ามาที่มือถือได้นะครับ ซึ่งเป็นระบบใหม่ที่น่าจะเล่นเอามาลองใช้กับพวกเราในประเทศไทยกันครับ ส่วนตัว Wi-Fi Disk Access Anywhere You Go ตัวนี้นะครับ เป็นรุ่นโมเดล อี พี สามเจ็ดศูนย์หนึ่ง นะครับ ก็ตัวเขาเองอาจจะทำเป็นเซิร์ฟเวอร์ในการจ่ายในส่วนของไฟล์ต่างๆนะครับ ผ่าน Web Access ซึ่งก็จะมีแอปพลิเคชันให้ติดตั้งได้นะครับ เนี่ยนะครับ ชุด Wi-Fi Disk นะฮะ ก็ก็เขาก็จะมีบาร์ คิว อาร์ Code เพื่อสำหรับการติดตั้งแอปพลิเคชันที่ต้องการนะครับ ก็สามารถที่จะทำได้นะครับ เดี๋ยวแกะกล่องกันดูนะครับมาแล้วใช้มือเดียวด้วยลำบากนิดนึงครับนี่ครับชุด Wi-Fi อี ยู ดี ดี ยู พี เนี่ยครับออกแล้วโอเคนี่ครับ ตัวก็จะเล็กๆกระทัดรัดนะครับ ก็จะสามารถจ่าย Wi-Fi มาให้เราได้นะครับเนี่ยนี่ครับอะแดปเข้าไป ส่วนด้านนี้ก็สำหรับเสียบอะแดปเตอร์ในส่วนของอะแดปเตอร์ชาร์จมือถือทั่วไปของเรานะครับ ประมาณ ห้า โวลต์นะครับ เพื่อจ่ายไฟให้กับตัวนะครับ เขาก็จะจ่าย Wi-Fi ออกมา ซึ่งในตัวเขาเนี่ย ในนี้ก็จะมีคู่มือนะครับ การเชื่อมต่อว่าเวลาเชื่อมต่อหลังจากที่ติดตั้งแอปแล้วเนี่ย จะต้องทำยังไงบ้างนะครับ วิธีการก็ใช้งานไม่ยากนะครับ หลังจากที่ติดตั้งแอปพลิเคชันแล้ว ก็จะมีรหัสเดิมๆ default password ก็จะเป็น แปด ทั้งหมด แปด ตัวนะครับ ชื่อ Wi-Fi ก็ edup นะครับ โอเค นี่ก็คือในส่วนของหน้าตาของตัว Smart Share Wi-Fi ตัวนี้นะครับ ก็สามารถใช้กับระบบไหนได้บ้างนี่ก็ได้หมดเลยครับผม นี่ Windows เอ็กซ์ พี Vista เจ็ด Win แปด Mac โอ เอส iOS Android สุดยอดจริงครับ สนใจสินค้าโทรเข้ามาได้เลยครับ ศูนย์ แปด หก เจ็ด เจ็ด ศูนย์ หก ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ เก้า ศูนย์ เจ็ด สาม เก้า เก้า สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม สาม หก เจ็ด สาม เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ไลน์ เอ ซี เอช ไอ ไอ ซี อี และ ไลน์ ดับเบิลยู พี เอ็น จี ดอท เอ็น จี เอ เอ็ม หรือแวะเข้าไปเยี่ยมชมเราได้ครับ เรามี สอง เว็บ ดิวไพ Auto Shop ดับเบิลยู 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 ดอท ดี พี ออโต้ช็อป ดอท คอม และ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี พี ออโต้ช็อป ดอท เน็ต สวัสดีครับ ขอบคุณที่รับฟัง